สวัสดีครับ กลับมาพบกับนัดบอกต่อเช่นเดิมวันนี้แอดอยู่ที่รังสิตนะครับ ตรงด้านหน้าของเรานะครับก็คือถนนพหลโยธินมุ่งหน้าขาเข้านั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับแอดจะพาทุกคนมาทำความรู้จักย่านรังสิตกันนะครับ ว่าย่านรังสิตตั้งแต่เดิมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับเผื่อในอนาคตนะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเดินทางมาที่ย่านรังสิตแห่งนี้นะครับ ย่านรังสิตนะครับก็เป็นย่านที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมายาวนานนะครับโดยที่มีจุดเริ่มต้นมาจากคลองรังสิตประยูรศักดิ์หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าคลองรังสิตนั่นเองนะครับซึ่งเป็นคลองสายหลักในโครงการพัฒนาที่ดินขนาดใหญ่แห่งแรกของประเทศโดยเริ่มขึ้นในสมัยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 และเป็นโครงการคลองชลประทานเพื่อการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้เริ่มขึ้นเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณทุ่งรังสิตให้กลายเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวรองรับการขยายตัวของการส่งออกข้าวซึ่งเป็นสินค้าหลักในขณะนั้นและในการพัฒนาที่ดินตามโครงการดังกล่าวนะครับทำให้มีผู้คนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานมากขึ้นโดยเฉพาะทางใต้ของโครงการนะครับ ซึ่งกระจายตัวขึ้นไปทางตอนเหนือตามคลองที่ขุดเพิ่มขึ้นด้วยนะสาเหตุที่มีคนอพยพเข้ามาในเขตนี้มากขึ้นก็เป็นผลมาจากการขยายตัวของการส่งออกข้าวนั่นเองนะบริเวณทุ่งรังสิตจึงเปลี่ยนสภาพจากพื้นที่รกร้างนะครับจึงกลายเป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นและหลังจากนั้นนะครับก็มีกลุ่มทุนเอกชนเข้ามาจับจองพื้นที่ที่พัฒนาโครงการเชิงพาณิชย์หลากหลายรูปแบบนะครับเริ่มด้วยกลุ่มสวนสนุกดรีมเวิลด์นะสวนสนุกขนาดใหญ่เปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2536 บนกิโลเมตรที่ 7 บริเวณคลอง 3 นะครับฝั่งมุ่งหน้าไปนครนายกและถัดมาจากนั้นในปีพ.ศ. 2537 นะครับกลุ่มเซียก็ปักธงเปิดศูนย์การค้าเกี่ยวกับด้านไอทีและอิเล็กทรอนิกส์ตามด้วยกลุ่มตระกูลหวังลี่ที่ผุดศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยชื่อภายใต้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในปีพ.ศ.
2538 ซึ่งเป็นโครงการศูนย์การค้าที่ส่งผลบวกกับย่านนี้มหาศาลมากๆเลยนะครับ จึงกลายเป็นศูนย์กลางแหล่งช้อปปิ้งชั้นนำที่มีความทันสมัยของคนย่านรังสิตและคนทั่วๆไปด้วยนะ ถึงพื้นที่บริเวณย่านนี้นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ชานเมืองนะครับ แต่พื้นที่ชานเมืองแห่งนี้นะ มีความเจริญเติบโตเป็นอย่างมากนะครับ ดึงกลุ่มทุนใหม่ๆเข้ามาสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตลาดบ้านจัดสรรย่านรังสิตกลายเป็นย่านยอดนิยมของตลาดบ้านจัดสรร ทั้งทาวน์เฮาส์บ้านหรูมาเปิดขายบนย่านนี้เป็นจำนวนมาก แต่ถึงแม้นะครับว่าปัจจุบันนี้ความนิยมในทำเลที่อยู่อาศัยของคนกรุงเทพมีความเปลี่ยนแปลงไปมากนะ ตลาดบ้านจัดสรรย่านนี้จึงชะลอตัวลงนะครับ เพราะไปเติบโตในย่านใหม่ๆแทนนั่นเองนะ แต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะครับ ในย่านรังสิตแห่งนี้ก็ยังเป็นย่านที่คึกคักมากมายอยู่ดี ถึงแม้ในปัจจุบันนะครับ โครงการอสังหาต่างๆในย่านนี้จะชะลอตัวลงไปนะครับ แต่อย่างที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ ว่าย่านนี้เป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่ทั้งหมู่บ้านดั้งเดิมและหมู่บ้านจัดสรรใหม่ๆ ที่ยังมีการเปิดตัวและรอเปิดตัวใกล้แหล่งนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นรอยต่อของตัวเมืองกรุงเทพกับจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะ และยังเป็นย่านมหาวิทยาลัยชั้นนำประกอบกับมีโซนพาณิชยกรรมที่แข็งแรงอยู่ตรงบริเวณรอบศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้นะครับ ทำให้ยังเกิดการลงทุนในโครงการรูปแบบใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในย่านนี้บริเวณที่เป็น Empire Area ก็จะมีอย่างต่อเนื่องไปด้วยนั่นเอง และการพัฒนาในอนาคตของย่านนี้นะครับ หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงอดีตแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2528 ถึง 2538 นะ ที่มีการพัฒนาโครงการเชิงพาณิชย์เป็นจำนวนมากนะครับ โดยจะเห็นชัดนะครับว่าหลังจากช่วงเวลาดังกล่าวแทบไม่มีการที่จะพัฒนาโครงการเชิงพาณิชย์หรือโครงการใดๆใหม่เกิดขึ้นเลย มีแค่เพียงการเทคโอเวอร์ห้างสรรพสินค้าเก่าแล้วมาเปลี่ยนเป็นอาคารเชิงพาณิชย์แห่งใหม่แทนเท่านั้นเองนะครับ แต่ด้วยความเจริญเติบโตของเมืองที่ไปไกลมากๆนะครับ เลยทำให้จังหวัดที่อยู่บริเวณรอบๆย่านนี้นะ เกิดความกระจายตัวของประชากร และมีความเจริญเติบโตก้าวเข้าไปอยู่ในบริเวณนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จังหวัดนครนายก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสระบุรีนั่นเอง และบริเวณที่แอดยืนอยู่นี้นะครับ ก็คือบริเวณถนนรังสิตปทุมธานีนั่นเองนะ ซึ่งบริเวณนี้ก็คือสะพานเชื่อมไปยังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศด้านล่างกันนะ เดี๋ยวแอดจะพาเดินไปถึงบริเวณตลาดรังสิตนะครับ แล้วแอดจะปิดคลิปตรงนั้นนะ ตรงในบริเวณนี้นะครับ ก็มีร้านค้าเช่นร้านรองเท้าเปิดมากมายเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกรองเท้าคัชชูรองเท้าทั่วๆไปรองเท้าผ้าใบต่างๆ โดยเฉพาะรองเท้าของผู้ชายแล้วก็มีรองเท้าผู้หญิงบ้างนะครับ แล้วก็เป็น ย่านที่มีร้านขายรองเท้าเยอะมากๆเลยนะ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวของตลาดรังสิตนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวปิดคลิปไว้บริเวณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ